Bet สิบบาทก็ยังไม่มาว่ะเพื่อน สงสัยจะอดว่ะ เออร้อยแปดสิบบาท เฮ้ย คูณสามอือหือไม่เก้าสิบเย็ดเคแล้วดอกนี้คูณสี่มาอีก อือหือบาเอฟเอมาคูณห้าเบิ่ม หนึ่งร้อยระบบอีกหนึ่งหมุนนะฮะ คูณหกมาจังหวะนี้ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตก ไอ้เชี่ย
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Lucky Piggy นะครับผมนะหรือสล็อตหมูทองเรานั่นเองนะครับสัญลักษณ์ scatter นะครับนะก็จะมองที่ตัวนี้เลยนะครับผมนะเพื่อนนะถ้าคอนเข้ามาสี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามถ้าอันนี้เป็นคอนก็คือเข้า free game เลยนะครับผมนะเพื่อนนะแต่อันนี้มันเป็นวายอยู่นะฮะ มา เล่นที่ bet สองบาทกันแล้วกันนะฮะสล็อตสล็อตตัวนี้มันจะค่อนข้างรอนานหน่อยนะกันเฮ้ย scatter ครับตัวเดียวเพื่อนๆโอ้โห บ้าเอ้ยตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้น กระดิ่งมาก็ได้แถวที่สามมากระดิ่งก็ได้กระดิ่งก็ได้ ขอละ เออสวย มาดิคูณสี่เบิ่มสวย bet สองบาทนะครับผมเนี่ย bet สองบาทนะเนี่ย แม่ มา คลิกเพลงกันไปนะฮะ มาฮะ หนึ่งร้อยห้าบาทครับคุณดู มาฮะ ยังไงยังไงไปสามบาทมา ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย มา คนดูจ๋า ยังไงดีเอ่ย เอ้ย ไม่ไหวแล้วเปิดโทโบเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ มาเออ เนี่ยผมอยากได้เพชรมากเลยเพชรมันตัวแพงที่สุดนะฮะ อือหือเลมอน เลมอน มา สวย ขาดตัวเอแถวหน้า เสียดาย สวยมา เออ จังหนับสวย ไป มา เฮึบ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  สวย เริ่มไปสวยสิเบ็ดห้าบาทวะอุ้ย เฮ้ยแล้วจังหวะนี้มันจะลงหรือเปล่า โอ้ยมันไม่ลงไปห้าบาทนะ แม่งเอ้ยถ้าฟรีเกมแม่งลงไปห้าบาทแล้วแม่งสวยเลย นะฮะก็ดู มามาหรือเปล่าจังหวะนี้มีลุ้น เฮ้บเฮ้บอ้าวโอ้โห มาดิครับผมนะท่านผู้ชม ลงไปห้าบาทแล้วนะครับ ดู มาสิฮะ อือหือ เปิดนี้ยังไงเอ่ยเฮ้ย แม่รู้สึกว่าฟรีเกมจะงั้นจะเน่าไปนิดนึงนะฮะ ไม่จ่ายให้กูเลย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วเหลือสองเปิดสุดท้ายมันจะเอาอะไรมาจ่ายกูเนี่ย เออ โอ้โหดูดิ ผมแล้วสุดเซ็ง คูณสามอือเจ็ดสิบห้าบาทไอ้บ้าเอ้ย เออมาโอ้โห เน่าจริงๆว่ะฟรีเกมได้ร้อยกว่าบาทเอง โอ้โห แม่เสียดายนะฮะคนดู ไปสองร้อยกว่าบาทอ่ะยังดีอะวะสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเออ ชื่นใจหน่อยนะฮะ มา ร้อยเก้าสิบบาทว่ะ มาเบ็ดสิบบาทไป โอเครู้เรื่องแก้มือ bet สิบบาท มาครับ แก้มือ bet สิบบาทหน่อยละกัน แก้มือ bet สิบบาทหน่อยละกัน ขอดูหน่อยสิ มาหรือเปล่าเฮ้ย bet สิบบาทก็ยังไม่มาว่ะเพื่อน สงสัยจะอดว่ะ เออร้อยแปดสิบบาทเฮ้ย คูณสามอือหือไม่เก้าสิบเย็ดเคแล้วดอกนี้คูณสี่มาอีกอือหือบาเอฟเอมาคูณห้าเบิ่ม หนึ่งร้อยแล้วบวกอีกหนึ่งหมุนนะฮะ คูณหกมาจังหวะนี้ร้อยยี่สิบบาทโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกไอ้เหี้ย ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนะฮะฟรีเกมมันดีอย่างนี้นี่เองบอกเลยนะครับนะหมูทองใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะจ้าเพื่อนจ๋าเก้าหมุนผมได้ไปห้าร้อยหกสิบบาทนะครับผมนะคนดูนะเออใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมนะครับผมนะเพื่อนนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะทุนสามร้อยกำไรพันกว่าบาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนะเพื่อนนะอ่ะโอเคเพื่อนท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกมาได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ